คลินิกเกษตรวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูวัคซีนพืชนะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่จะช่วยทำให้พืชนั้นแข็งแรงและต้านทานแมลงและโรคได้ด้วยนะครับใช้ได้เกือบทุกชนิดของพืชทีเดียวครับ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชร่วมกับนักวิจัยภาคเอกชนพัฒนาผลิตภัณฑ์วัคซีนพืชชีวภาพจากเปลือกกุ้งเปลือกปูและแกนหมึกนะครับจนได้สารสกัดชีวภาพที่ออกฤทธิ์เป็นวัคซีนกระตุ้นให้พืชสร้างสารต้านทานเชื้อโรคไวรัสและทนต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนได้นะครับเพียงใช้วัคซีนพืช สี่สิบ ซีซี ผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นทางใบหรือว่ายอดต้นพืชนะครับ
คราวนี้เวลาหลังจากที่เราฉีดแล้ว หลังจากที่เราฉีดตัวตัวออมสินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ พืชเนี่ยจะดูดซึมภายในประมาณ สองถึงห้า นาที ไปทำให้พืชหลั่งสารสำคัญขึ้นมา ในการที่ตอบโต้ต่อหนอน ตอบโต้ต่อแมลง นะฮะตอบโต้ต่อเชื้อโรคต่างๆได้ หรือสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะตรงนี้ เวลาเราเวลาเราฉีดแล้วจะสังเกตเห็นอะไรบ้างหนึ่งต้นเนี่ยจะสูงทะลึ่งขึ้นมาได้เร็วกว่าปกติสองก็คือใบเนี่ยจะมีขนาดที่ใบใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แผ่รับแสงแดดได้ดีขึ้น เกิดการสังเคราะห์แสงได้เร็วกว่ามากกว่า
งานวิจัยชิ้นนี้ได้ถูกนำไปทดสอบกับพืชมากกว่า สี่สิบ ชนิดนะครับทั้งไม้ผลพืชไร่พืชสวนผักกินใบหรือแม้กระทั่งข้าวครับในสภาพภูมิประเทศและอากาศทั่วประเทศไทยก็พบว่าให้ผลทดสอบที่คล้ายกันนะครับเมื่อพืชเติบโตแข็งแรงพบว่าช่วยเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายเรื่องยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมีไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดิมทีเราอะผลิตมาเนี่ยเพื่อพืชเศรษฐกิจหลักๆเช่นข้าวยางมันปาล์มอ้อยข้าวโพดอะไรทั่วไปแต่ปรากฏว่าเวลาเราไปใช้จริงๆปุ๊บปรากฏว่าพืชชนิดอื่นเนี่ยมันก็ให้ผลตอบสนองเหมือนกัน เราไปทดลองวันนี้เราทดลองไปสี่สิบกว่าสปีชีส์แล้วในพืชสี่สิบกว่าชนิดนะฮะปรากฏว่าการตอบสนองคล้ายกันแล้วก็ในสภาพภูมิอากาศตั้งแต่ใต้สุดซึ่งใกล้เส้นศูนย์สูตรมาจนทั้งเหนือสุดแม่สายเลยนะฮะปรากฏว่าการตอบสนองก็คล้ายกัน
ก็คือ
ครับ
ต้านทาน
ผมสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
แล้วก็
ครับ
ให้ผลผลิต
ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลดการใช้ยาฆ่าแมลงลงนะครับและข้าวเนี่ยเราแนะนำเดือนละแค่ครั้งเดียวเราทดลองในพืชไม้ผลนะเราทดลองในไม้ผลเนี่ยการฉีดราดโคนต้นกับฉีดสเปรย์ที่ต้นที่ต้นเลยที่ใบเลยที่ผลเลยนะครับปรากฏว่าจะให้ผลดีกว่าการฉีดราดที่โคนต้นอย่างเดียว
วัคซีนพืชชนิดนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่นักวิจัยต้องการช่วยให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปัจจุบันนะครับภาคเอกชนก็นำไปจำหน่ายในหลายประเทศด้วยกันแต่การที่พืชจะแข็งแรงเติบโตได้ดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการดูแลของเกษตรกรด้วยครับ คุณผู้ชมที่มีเรื่องราวทางการเกษตรที่น่าสนใจนะครับส่งเรื่องราวมาแบ่งปันได้ตามที่อยู่บนหน้าจอขณะนี้ครับวันนี้คลินิกเกษตรลาไปก่อนสวัสดีครับ